ครอบคลุมด้านใดบ้างครับ อ่า ด้านแรกที่กลุ่มของผมคิดขึ้นมาก็คือเรื่องด้านภาพยนตร์และสถานที่ถ่ายทำครับนะครับ อ่า ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ย เปิดเป็นเมืองเปิดให้อ่าต่างประเทศเนี่ยเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์มากมายนะครับ ตั้งนานแล้วด้วย แต่ว่าอ่าที่เราเพิ่งสังเกตและเพิ่งเคยเห็นก็จะมีในปัจจุบันเพิ่งเพิ่งจะสังเกตและเพิ่งจะตื่นตัวกันนะครับผม Hangover นี้อ่าหลายเรื่องฮะนะครับแต่รู้จักเรื่องเดียวนะฮะอ่าทีนี้เราจะพัฒนาได้อย่างไรนะครับผม หลายที่ที่ภาพยนตร์มาถ่ายทำนะครับ แต่เราไม่รู้จักสถานที่เลยนะครับ เราก็จะมีการเหมือนเกาหลีครับ แต่ว่าอ่าประยุกต์ใช้ตามรอยภาพยนตร์นะฮะตามรอยสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ครับนะครับ อ่าทีนี้บางสถานที่ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราก็รู้จักกันแล้วนะครับ เราไปเที่ยวอย่างเช่นเกาะพีพีครับ เราไปเที่ยวกันในฐานะเกาะพีพีแต่ว่าหารู้ไหมว่าเขาก็ถ่ายทำภาพยนตร์กันเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราส่งเสริมด้านนี้ครับ ด้านภาพยนตร์ไปด้วย เราก็จะได้นักท่องเที่ยวเพิ่มมาอีกหนึ่งกลุ่มครับ นักท่องเที่ยวเที่ยวเกาะพีพีครับ และนักท่องเที่ยวในฐานะตามรอยภาพยนตร์ เราได้กลุ่มท่องเที่ยวมากขึ้นครับนะฮะทีนี้อ่าสถานที่ถ่ายทำครับผม สถานที่ถ่ายทำเนี่ยถ้าเป็นแหล่งตามธรรมชาติเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้รู้จักมากขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นแหล่งถ่ายทำที่เราสร้างขึ้นเอง อย่างเช่นอ่าตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับผม สร้างขึ้นมาเองครับ สร้างเป็นเมืองใหญ่เลยครับ แล้วก็เพิ่มการดูแล แล้วก็เพิ่มการโปรโมทนะครับผมจะได้แหล่งท่องเที่ยวใหม่ขึ้นมาอีกแหล่ง ซึ่งใหญ่มากและครบวงจรเลยทีเดียว มีร้านค้า มีอ่าการโปรโมท มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับ และท่องเที่ยวอ่าเขาเรียกว่าอะไร วงการภาพยนตร์ต่างประเทศอาจจะมายืมถ่ายทำเลยก็ได้ ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้ประเทศไทยเราหลายทางมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านวัฒนธรรมครับผมอ่าจุดขายใหม่ของเมืองไทยก็จะเป็นวัฒนธรรมเหมือนข้อแรกที่ผมพูดไปครับ ถ้าเราเปิดหูเปิดตาดูครับ จะมีอีกหลายที่วัฒนธรรมอีกหลายอย่างที่เรายังไม่เคยเห็นครับ ถ้าเราหยิบจุดนั้นมาและสนับสนุนส่งเสริมครับ ให้เป็นที่รู้จักของต่างประเทศมากขึ้น เราก็จะได้แหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่มากขึ้น แล้วก็วัฒนธรรมใหม่ๆที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่รู้จักครับ ถ้าเราถ้าเราเพิ่มเข้าไปใหม่เนี่ยเขาก็จะฮือฮาครับ แล้วเขาก็จะจับกลุ่มกันมาเที่ยวปากต่อปากนะครับผม ต่อไปนะครับ อ่า ที่สำคัญและที่คนรู้จักมากแต่ยังไม่เป็นการพัฒนาในประเทศไทยนะครับ กีฬามวยนั่นเองครับผม ต่างประเทศมีครับ มีฟุตบอลครับ มีตั้งเป็นสโมสรเป็นลีกอะไรมากมายครับผม แต่ประเทศไทยเราครับ มีมวยครับที่เป็นจุดเด่น แต่ว่าสโมสรมีไหมไม่มี ลีกการแข่งขันไทยโอเพ่นอะไรมีไหมไม่มีครับผมนะครับ จุดนี้เราควรจะเพิ่มมากที่สุด เพราะว่าถามว่าต่างประเทศต่างชาติสนใจไหมสนใจมากครับ ที่มาเรียนแล้วก็มาศึกษาประวัติศาสตร์ แต่ทางเรายังมีการส่งเสริมไม่เพียงพอนะครับผม ประวัติศาสตร์มวยเป็นยังไง ไม่มีใครรู้ครับ สถานที่ที่เกี่ยวกับกีฬามวยเป็นยังไง ไม่มีใครรู้ รู้แค่น้อยที่ครับผม จุดใหม่ครอบคลุมด้านนี้ครับด้านกีฬาประเทศไทยจุดเด่นก็คือมวยนะครับ ควรจะมีการส่งเสริมให้ความรู้นะครับผมและก็ จัดการแข่งขันที่จะทำให้เป็นที่รู้จักของโลกต่อไปนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ